สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมมาแนะนำพี่ๆอีกแล้ว เป็นคันที่พี่ๆน่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันดี เพราะว่าขายมานานแล้ว จริงๆ สินค้าเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าของมันได้ขาดหายไป เพราะว่าการสั่งซื้อและการนำเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานาน วันนี้ที่จะเอามาแนะนำเป็นคัน Adventure Storm เป็นคันขนาด 2 ท่อน ซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกันกับ Rapala ซึ่งตอนนี้นะครับ สินค้าเนี่ยนะครับคลังสินค้าเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ที่มาเลเซียทำให้การจัดส่งการสั่งซื้อค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานาน วันนี้ที่พี่ๆเห็นอยู่นะครับสินค้าเยอะเลย เพราะว่าการสั่งซื้อเข้ามาจะต้องมี volume ในการสั่งทำให้สินค้าเนี่ยต้องสั่งมาในจำนวนเยอะ ก็เลยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆสายตีเหยื่อปลอมที่ ชอบเดินทาง แล้วก็อยากได้คันที่เอาไว้พกพาได้สะดวกบนรถ เพราะว่าผมเจอพี่ๆที่ชอบตีเหยื่อปลอมไม่ว่าจะเป็นสายรถบรรทุก ทั้งรถบรรทุก 10 ล้อ รถ 6 ล้อ แล้วก็รถกระบะ ทักทายสอบถามกันเข้ามา จริงๆในร้านตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคันท่อนเดียว วันนี้นะครับสินค้าที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นคัน 2 ท่อนทั้งหมด ในรุ่นนี้ก็คือคัน Adventure Storm เนี่ยก็น่าจะได้ตอบโจทย์การใช้งานการพกพาสำหรับพี่ๆสายรถบรรทุกที่ทักทายสอบถามกันเข้ามา แล้วก็ได้ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้ชมถึงรายละเอียด แล้วก็คุณสมบัติของความสวยงาม แล้วก็การใช้งานของ คัน Adventure Storm ตัวนี้แล้วก็จะ ให้รู้ถึงขนาดแล้วก็เวทที่เข้ามาด้วยในรอบนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเป็น guideline สัก 1-2 คัน แล้วก็จะพูดถึงตัวสเปคกับ เวทที่เข้ามาด้วยนะครับ คัน Adventure Storm เป็นคันขนาด 2 ท่อน เป็นคันกาไฟ นะครับ เป็นคันกาไฟ ไกด์ฟูจิ resist ฟูจิ นี่นะครับ สวยๆเลย ไกด์ฟูจิ resist ฟูจิปลายห้อย ด้ามโฟม EVA ทรงพุดเดิ้ลสวยๆเลย ทรงลายหินอ่อน เทาดำนะครับ ตัวนี้ Adventure Storm เวทที่เข้ามาสำหรับสาย spin จะเริ่มตั้งแต่ UL เลยนะครับ เวทจะเริ่มตั้งแต่2-6 4-10 62 87 แล้วก็ 10 20 มีให้พี่ๆได้ใช้งานตั้งแต่งานเบาๆ จนถึงงานช่อนชะโดเลย พกพาสะดวกครับ เป็นคันขนาดความยาวที่6ฟุต6ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เวทเล็กจนถึงเวทใหญ่ แล้วก็จะมีพิเศษขึ้นมาก็คือคันขนาดความยาวที่ 7 ฟุต เวท 10 20 ความสวยงามนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลย ไกด์ฟูจิเฟรมอย่างดีนะครับฟูจิทั้งชุดเลยนะครับ ไกด์ฟูจิทั้งชุดเลย คันกาไฟ นะครับ Puddle Storm Adventure พกพาสะดวกครับ พกพาสะดวก ไกด์ขาเดี่ยว สวยๆ คลาสสิกเลยครับ resist ฟูจิด้ามโฟม สวยๆเลย ก็มีให้พี่ได้เลือกชมกัน ถ้าเป็น Bait Casting เดี๋ยวให้ชม Bait Casting สักหน่อยหนึ่ง Bait Casting นะครับ นี่ Bait Casting ก็สวยๆ ไกด์ฟูจิเหมือนกัน นะครับไกด์ฟูจิเหมือนกันนะครับนี่ Bait Casting เป็นด้ามโฟม EVA ลายหินอ่อนเลย Puddle นะครับไกด์ฟูจิ resist ฟูจิเหมือนกัน Adventure Storm X นะครับนี่ weight ที่เข้ามาก็จะได้ 26 นะครับ 62 87 10 20 นี่คันสวยๆเลยไกด์ก็สวยนะครับ ไกด์ขาเดียวสวยๆ ไกด์จะไม่ใช่ micro guide ซึ่งทำให้พี่ๆเนี่ยใส่สายฟลูโรคาร์บอนขนาด ถ้าเป็นตัว UL เนี่ยใส่สาย 12 ปอนด์15 ปอนด์ได้สวยๆเลย นะครับ 12 ปอนด์15 ปอนด์20 ปอนด์30 ปอนด์40 ปอนด์สำหรับงานใหญ่ๆเนี่ยได้สบายๆ ซึ่งสามารถบางครั้งเรากรอสายเข้ามาในช่วงต้นของปลายคันได้นะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องกลัวเลยนะครับเนี่ยเรื่องการตีสะดุด เพราะว่าไกด์เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ไม่ใช่ micro guide ก็ตีออกไปไหลลื่นนะครับ เราไปตีตกปลางานชะโดเนี่ยนะครับใส่ฟลูโรคาร์บอนใหญ่ๆ ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคัน Adventure Storm ตัวนี้นะครับ มีให้พี่ๆได้เลือกกัน นะครับ 2 6 62 87 10 20 เลือกตั้งแต่งานเล็กจนถึงงานใหญ่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะ ทำ action ให้ดูนะครับ สักเล็กน้อยสำหรับคันตัวนี้ นะครับ Adventure Storm คันตัวนี้ที่ถืออยู่เป็น weight 87 Bait Casting นะครับ ได้เห็น action สวยๆ ในเบื้องต้นนะครับ จะได้นะครับประกอบการตัดสินใจการสั่งซื้อนะครับ ซึ่งผมมองว่าสวยมากๆนะครับสำหรับคัน Adventure Storm ตัวนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่โค้งๆเลยครับ คันเนี่ยสวยมากๆถ้ายกอยู่ในขณะนี้ก็อยู่ประมาณสัก โลครึ่งนะครับ โลครึ่ง เล่นปลาไซส์2โลเนี่ยสวยๆเลยครับ นะครับปลาช่อนไซส์2โลชะโดไซส์ต้นๆนะครับไซส์2โลก็สวยๆเลยนี่นะฮะ ช่วงรอยต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงรอยต่ออยู่ตรงนี้นี่ นะครับ สวยมากๆนะครับพี่เล่นงานชะโดหรือว่างานผิดคิวสักนิดนึงนี่สบายๆเลยครับ คัน2ท่อน นะครับนี่นะครับน่วงรอยต่อสวยๆเลยครับ เวลาเราเล่นปลานะครับ นี่นะครับให้เห็นถึง action ของคันตัว Bait Casting ยิ่งถ้าเป็น UL แล้วก็ต้องบอกว่า action เนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะเดี๋ยวลองดู spinning ให้เห็นอีกสักคันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น spinning เอ๊ะ action จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาดูกัน นะครับ นี่คันที่ถืออยู่ตัวนี้ก็เป็น weight 87 อีกเหมือนกันนะครับนี่ spinning ช่วงรอยต่อนี่ก็สวยๆเลยครับ action นะครับ นี่ คันสวยมากๆนะครับ action ของคัน เล่นปลาก็อยู่ประมาณนี้ครับผมว่าไม่เกินไซส์2โลตีเหยื่อถ้าเป็น87ก็ไม่เกินสัก10กรัมนิดๆนะครับ14กรัมนี่ก็สวยละนะครับตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากๆไกด์จะมีด้วยกันทั้งหมด9ตัวถ้าเป็น spinning นะครับ bait casting จะมีด้วยกันทั้งหมด10ตัวเรื่องของน้ำหนัก หนักไม่มากครับพี่ๆในแต่ละรุ่นก็น้ำหนักจะลดหลั่นกันไปนะครับเราถือตีนะครับออกทริปตกปลาเนี่ยได้สบายๆเลยไม่ว่าจะตกปลาเขื่อนนะครับปลาแม่น้ำนะครับออกไปลุยๆเนี่ยได้สบายๆเลยหรือว่าเป็นหมายข้างทางหมายรกๆก็สามารถใช้ได้นะครับตกได้สบายๆน้ำหนักคันเนี่ยไม่มากพี่ๆครับไม่ต้องชั่งนะครับตัวนี้ถือว่านะครับใส่กับรอกน้ำหนัก220 กรัมถ้าเป็น bait casting นะครับไซส์มาตรฐานของน้ำหนักรอก bait casting ก็220 กรัม215 กรัมก็ถือได้สบายๆครับ กับคัน Adventure Storm ตัวนี้ถ้าเป็น spinning นะครับก็ใส่เบอร์ 2,000 เบอร์ 1,500 นะครับเบอร์ 1,000 ก็ได้นะครับเบอร์ 2,500 ก็ได้ถ้าเป็นงานหนักๆกับ weight ของคันเนี่ยถ้าเป็น 87 10 20 ก็ใส่เบอร์ 2,500 ก็ได้พี่ๆก็เลือกใช้เอาสบายๆครับพี่ๆครับสำหรับคัน Adventure Storm ตัวนี้นะครับก็วันนี้เอามาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกับสินค้าที่เข้ามานะครับคัน Adventure Storm ต้องบอกก่อนนะครับพี่ๆครับที่เห็นอยู่นะครับ บางส่วนพี่ๆก็ได้สั่งซื้อกันไว้แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะทยอยจัดส่งให้นะครับก็อยากจะให้พี่ๆที่สนใจกับคันเบ็ดขนาด2ท่อนคุณภาพดีๆพันต้นๆนะครับที่สนใจอยากจะได้พกพาไว้เดินทางนะครับใส่รถบรรทุกรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับหรือว่ารถกระบะเนี่ยใส่ได้สบายๆหลังเก๋งนะครับเบาะหลังสวยๆเลยครับได้สั่งซื้อกันเข้ามาเพราะว่าสินค้าในทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับค่อนข้างจะรอนานนะครับมี 4-5 เดือนแน่ๆนะครับเสียบกับสินค้าตัวนี้นะครับก็อยากจะฝากให้พี่ที่สนใจรีบๆสั่งซื้อกันเข้ามาหมดแล้วรอนานไม่ใช่อะไรนะครับพี่ๆที่สอบถามกันเข้ามาเนี่ยอยากได้คัน2ท่อนเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีให้พี่ๆได้เลือกสักเท่าไหร่นะครับที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นคันท่อนเดียววันนี้นะครับคัน2ท่อนเข้ามาเยอะเยอะเลยนะครับอยากจะเอามาแนะนำนะครับบอกกล่าวให้กับพี่ๆนะครับได้รับชมแล้วก็สั่งซื้อกันเป็นเจ้าของนะครับคันคุณภาพดีๆราคาไม่แพงนะครับพี่ๆครับ Adventure Storm ตัวนี้นะครับฝากพี่ๆไว้นะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้กับคันเบ็ดและอุปกรณ์ตกปลาอื่นๆนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะครับ ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอทั้งเว็บไซต์ Facebook นะครับแล้วก็เข้าไปเลือกชมสินค้าเพิ่มเติมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคันรอกนะครับสายนะครับอุปกรณ์ accessory นะครับกล่อง แล้วก็แคปหน้าจอนะครับมันก็จะมีช่องทางการติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านก็จะรีบดำเนินการนะครับตอบ ข้อซักถาม อย่างรวดเร็วแล้วก็แจ้งยอดให้พี่ๆได้โอนตังนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาแล้วก็จะรีบจัดส่งให้นะครับทันใช้แน่นอนนะครับก็ฝากพี่ๆไว้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ